XEBIS ENTERTAINMENT เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ ลุยตลาดไอดอลเต็มรูปแบบ เสิร์ฟ 16 ศิลปินน้องใหม่ พร้อมคอนเทนต์จัดเต็ม XEBIS ENTERTAINMENT บริษัทพัฒนาศิลปินน้องใหม่ไฟแรง ได้ฤกษ์ดีจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดไลน์อัพไอดอลหน้าใหม่ทั้ง 16 คน ที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงไทย พร้อมคอนเทนต์แบบตรงใจ 4 อัลฟา ภายใต้แนวคิด Make Pop History จุดไฟในวงการไอดอลไทยเข้าสู่บทใหม่อย่างน่าจับตามอง งานจัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ณ SCBX Next Touch ชั้น 4 สยามพารากอน ท่ามกลางบรรยากาศสุดคึกคัก ได้รับเกียรติจากผู้บริหารบริษัท เวิร์คพอยท์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด คุณจันประภา วิชิตชลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย แขกผู้มีเกียรติจากแวดวงบันเทิง สื่อมวลชน และกลุ่มศิลปินทีป๊อปที่มาร่วมให้กำลังใจ พร้อมแฟนคลับที่มาให้การต้อนรับศิลปินหน้าใหม่อย่างแน่นพื้นที่ นอกจากนี้ XEBIS ENTERTAINMENT ยังได้จับมือกับสภากาชาดไทย เปิดตัวโครงการ Start of Sharing Heart Locker to Heart Locker เพื่อร่วมมือสนับสนุนการรักษาผู้มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรง พร้อมเชิญชวนให้กลุ่มแฟนคลับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อพลังบวกผ่านการบริจาคบนแพลตฟอร์ม iRecord
ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก เราจะเน้นรายการที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Doctor ทางช่อง Workpoint นะครับแล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีก 3 รายการนะครับที่เริ่มออกอากาศแล้วมีรายการDocumentary Behind the Scene แล้วก็ Roll Call ขอเช็คชื่อนะครับรายการเนี้ย ติดตามได้ในXEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก 2 เดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันแล้ว แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ย ไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้ง สัก3เพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีนึงอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับXEBIS Artist น้องๆทั้ง 16 คนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ ตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าการสรรหาน้องๆมาเข้าสู่โปรเจกต์นี้ฮะมาอย่างไงฮะที่มาของน้องๆแต่ละคนในการคุณสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับ ก็ ดูจากความสามารถครับเพราะว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมดแล้วก็เราเรียกมานั่งคุยกันแล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติแล้วก็ความตั้งใจอย่างที่บอกครับวันนี้XEBIS เราเนี่ยก็ เราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลยมีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนี้น้องๆทุกคนนะครับจะได้ไปบางคนไปอยู่ใน ตลกหกฉากบางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่นๆที่เดี๋ยวผมแทรกเข้ามาดีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมดบางคนเต้นเก่งร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษาซึ่งอันนี้ครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็ ทำโชว์ต่างๆไปยังกลุ่มอย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วยผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับ
การ training นะฮะรู้สึกว่าเราก็เคี่ยวเข็ญน้องๆเยอะเหมือนกันในการ training เด็กน้องๆแต่ละคน
ก็จะมีฝั่งพี่ทัศน์ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์ นะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปินซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมากถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการDocumentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณนึงแล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุ ดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณนึงนะครับก็อยากให้ไปติดตามชมในรายการนะครับ
เด็กๆฟังกันนะ
เดี๋ยวเด็กแนะนำตัว
นิดนึงอ่ะเด็กๆทีละคนเลยนะลูกเอาแบบเมื่อกี้เลยมีท่ามีเตอร์ด้วยลูก energy แบบเดินมาทีละคนลูกเอารวมกันไหม
มา
อันนี้มาได้ลูกไป
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเราซี
อ่ะแต่ละคนเลยลูกเดินขึ้นมาเลยนะแต่ละคนเอาเลย energy มาไปลูกใครก็ได้มา
อ่า
ไปก่อนเอามาเดินมาเลยลูกเดินมาตรงกลางก่อนลูกแล้วก็ค่อยเดินออกเชิด
สวัสดีค่ะ
เชิดเชิดเลิศได้เลยลูกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่นXEBIS ค่ะ
เออโอเคอ่ะต่อต่อต่อมาเลยลูก
เร็วครับเร็วเลยครับ
สวัสดีครับแบรี่XEBIS ครับ
เย้ เร็วครับรวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะอลิสXEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิเน่XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟกXEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ พิงกี้XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับสำรัก XEBIS ครับผม
นี่
สวัสดีครับยอน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ อิน XEBIS ค่ะ
สวัสดีค่ะเปิ้ล XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์เจมีเออร์ XEBIS ครับ
เออ
สวัสดีครับพอตเตอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ มาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะออร์แกน XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับกาฟิล XEBIS ครับ
เออ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการไอดอลไทยแล้วตัวแทนมาลูกโอเคมา
ผมรู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยดีใจมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยฝึกหนักแล้วก็ train หนักมากในทุกวันเลยครับต้องขอบคุณพี่บาสครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เราปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เรามองภาพในวงการนี้ยังไงฮะการเป็นไอดอลเนี่ย
ผมใช่ไหมครับ
ได้เลยอ่ะ
ช่วยกันหน่อยก็ได้ครับมา อะไรนะครับ
เรามองภาพวงการไอดอลเป็นยังไงสำหรับบ้านเรา
ผู้มีประสบการณ์
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้ แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
เอาวันนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างตัวแทนเข้ามาต่อ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เพื่อนๆ T-Pop นะคะ มาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของอินเอง แล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีๆเลยนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
เอาสุดท้ายฝากแฟนๆครับติดตามผลงานของ XEBIS เราเลยมาสองภาษายังไงสองภาษา
ครับผมภาษาไทยก่อนนะครับผม
ต่อไป
ก็ พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง 16 คนนะครับ ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับ ติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับ เพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับ เดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้ลเลย
So for the Inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagrams, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
อ่ะพี่พักท้ายฝากอีกทีตรงพี่แบบฝากแฟนหน่อยพี่กับ XEBIS ของเรา
ก็ ฝาก XEBIS Entertainment นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบคนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่บาสสุดท้ายแล้วการต่อยอดน้องๆจะเป็นยังไงให้หลังจากจบโปรเจกต์ เพราะว่าอาจจะจบรายการแล้วนั่นนู่นนี่แล้ว
อ๋อก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือน มีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่ตะกี้ผมบอก Documentary Behind the Scene รวมไปถึง Local นะครับ ขอเช็คชื่อ เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์แนวตั้งนะครับ ที่เป็นแบบ Full Production นะครับ ที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่
แยกเป็น unit
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกครับของเราเป็นแบบว่า
แต่
XEBIS ที่เราเป็นแบบไร้ขอบเขต เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหน เพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกัน และอาจจะมีเดี่ยวด้วย ก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน ก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตรงนี้มีแผนหมดแล้วครับ
ในแต่ละ unit จะแบ่งแยกเลยไหมครับว่าชายหญิงหรือว่าหญิงชายค้ากันไปในแต่ละ unit
เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับแต่เราอุบไว้ก่อน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน
โอเค
นะครับเพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบ ยังไม่มีรูปแบบตายตัว แต่ว่าอยากให้ติดตาม แล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ